ระหว่างมื้อเช้านะฮะ
คำนวณนานเลย
กินไปอิ่มอร่อยไปนะก็มีพี่ๆนะครับจากบริษัท อะไรนะสักอย่างนี่แหละ สิริธรรม
จากบริษัทอะไรสักอย่างคืออะไร
โอ้โห
สิริธรรม
นี่สมอนไปใส่นอ
สิริธรรมโฮม
นี่สมอนไปซื้อใบไม้เสือเนี่ย
โฮมช็อปแคร์ใช่ไหม โฮมช็อปเซ็นเตอร์โอ้เอาใหม่เอาใหม่ขออนุญาตแก้ไขข้อมูล
ผมจับแพรทำผม
เฟื่องพอแล้วเนาะ
นี่ ไปหาไกลทำไมอยู่หลังเสื้อแอดชัยกับ
ต่อไปเราปิดคลิปเลยนะ
ของ แอนแฟมิลี่นั่นเองนะฮะ
เออ
หจกสิริธรรมโฮมช็อปเซ็นเตอร์นะฮะจำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างครบวงจรโรงงานผลิตหลังคาเหล็กเมทัลชีตศูนย์รวมกระเบื้องปูนตรงนั้นรถศูนย์สี่สองเจ็ดเก้าสี่ห้าสี่ศูนย์จะให้เบอร์โทรไปทำไมเนี่ย
อืม โอ้ยไม่รัวไม่ต้องพูดหรอกมั้ง
เฮ้ยรัวๆให้หน่อยเสือแล้วก็ลงมันค่อยโดด
ครบ
ลงลงแล้ว
อืม
แปดนาทีแล้ว
ก็ถ่ายปูนให้หน่อย
นะฮะใครที่ติดตามช่องแม่บุญทินนะฮะตอนนี้แปดนาทีแล้วนะฮะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะฮะเอ้ยไม่ใช่ลงคลิป
อืม ลงไลฟ์
ลงไลฟ์
ไลฟ์อีกแล้ว
สี่ได้เสียง
ไปนะคะ
นะมีปูนมาส่งกี่กระสอบพระแอชัย
เดี๋ยวนะใช่แหนมด้วย
กี่กระสอบนะ
ฮะ
เดี๋ยวแหนมมา
แหนมอย่าง
เด้อ
แอชัยไม่ได้ยินเราถาม
โอ้ยผมมากินแหนม
ถ่ายรถไป
อันนี้กี่กระสอบครับวันนี้
สี่สิบครับ
สี่สิบกระสอบ
สั่งแบบไม่ต้องแจ้งลุง เดี๋ยวช่างไม่มีงานทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ขอตั้งว่าสั่งแบบไม่ต้องแจ้งลุง
โอ้ย
อันนี้นะฮะทุกคนนะฮะพี่เขาก็มาส่งอยู่นะตอนนี้นะครับ
ของแม่ทินบอกเสือ
ไม่อิ่มยังยัง เสร็จแล้ว
โทรศัพท์อ่ะ
นะมีออเดอร์สั่งกระบอกแปดพันกิโลนะฮะของแม่ทินนะฮะ
เออ
ไหนอะลายหายไปไหน
โอ้ยถ้าแปดพันกิโลแม่ทินแบบไม่ถ่ายคลิปเลยแหละ
อะไรแล้วสั่งอะไรไปพันกิโล
มันหมดแล้วล่ะมันไม่มาแล้ว
กระบอก พรุ่งนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมแม่ถิน
คุณจะนี่ ตัวแม่ดา
โทรกลับแล้วกำลังโทรออกให้แล้ว นะก็แน่นอนนะฮะปูนที่ดีก็คือต้องปูนตราเสือเนาะนะครับ คบพี่เสือไว้ไม่ผิดหวังนะ
ลงเลยเด้อลงเลยเด้อแอดใจ
ครับ
ลง
นี่ไง
ลงอะไรครับ
สั่งแบบไม่ต้องแจ้งลงมาเต็มคัน
ยี่ เอาจริงบอก
เอ้า
เลยเลย นั่งเลย
นะพี่เสือก็ไม่แน่ใจว่าปูนที่มาล็อตนี้นะเขาจะไปทำส่วนไหนอะไรยังไงเนาะนะฮะ
ขำๆไง
เอาแม่นี่ปกตินี้
ต้องตามดูในคลิปหน้านะถึงจะรู้นะครับผม คลิปนี้ยังไม่มีคำตอบนะ
มาแต่บ้าน อ่ะเดี๋ยวนั่งตรงนี้เลย
รีบพบรีบพบอย่าตะลุ่ม
อืมโมเฮ้ย
อืมอย่าตะลุ่มให้รีบพบรีบพบลื่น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 
ดูนะ
หนูก็ลื่นลื่น
เดินทิ้งก็มานั่งหลังแม่เนี่ย
เออนั่งเลย
มันบังสุด มันมีดอกมั้งยัง เมื่อคืนเห็นดอกมั้งยัง
นี่
ดอกกวางตุ้งมันมีมั้งยัง
เอามาแล้วกินแล้ว
ก็ลวก
ไม่เห็นดอกก็กินแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
แล้วดอกจะอร่อย
มีดอกด้วย
นี่
เป็นสีอย่างสีเหลือง
ยิ่งไปนึ่งกับปลานิลเนาะ นึ่งนึ่งกับปลานิลจิ้มแจ่ว
<laughs>
ใครเงินออกก่อน
พระลวก
ใครเงินหมดก่อน
เสือ
ได้จับเงินสามชั่วโมง
ไปซื้อบ้านนกดาว
เจ้าของบ้านนกดาวโทรมา
สร้างให้เด้อ
พี่เสือคะ
สร้างให้เด้อ
ก็ยังดีได้
พอดีเลย
บ้าน
เหมือนกับเราได้ซื้อบ้านนะเนาะ เนาะ
จริง
อืม
ส้มก็มีนะ
เรื่องคนใจเลยเฟื่อง
มันสีหลวงอยู่ที่
ก่อนงวดละสามพัน
ทีแรกว่าจะขอเขาสามร้อย
ทอดแล้วไม่อร่อย
นี่ละมั้งวันนี้เลย
มีหลายผม
เลยมีเนาะ อืมไม่เห็นโหจะก็ห้องทางแบบปีมันคนเตือน อืม
เป็นเจียวกะปิ
เขาบอกว่าภาษาเกี่ยวข้าวแล้วนี่
กินไข่ทอดใส่แหนม
โอ้ถ้ามันองค์นั้นเนี่ยที่ได้เลยเหรอตกปกที กูลงตั้งแต่ห้าสิบแล้วอ่ะ
รู้บ้างเองนะ
หลวง หลวงปู่ทวด นั่นเด้อ
เออไอไอไฟโซลาร์เซลล์ออกขนาดไหนแอดชัย
เดี๋ยวแล้วแต่เรา
แล้วแต่เราไหม
ไม่ได้กี่วัตต์
เขาเขาก็จัดมาให้เราเลย
มันเป็นเป็นชุดมาเลย
อ๋อเป็นชุดเอาสองชุดเนาะ
ใช่ เราจะเอาสว่างมากสว่างน้อย
ด้านหลังหนึ่ง ด้านหน้าหนึ่งด้านหลังแล้วด้านข้างแล้ว
ด้านข้างกับด้านด้านข้างกับด้านหน้าท่านแล้ว
ด้านหลังด้านข้าง เพราะว่าด้านข้างฝั่งชิดมันมืดเด้
โอ้ก็เอาด้านหน้ากับด้าน
เอาเอาอันหลังหนึ่ง
เออ
หลังหนึ่งมันส่องมาทางบ้านเมฆบอก
เออเราจะเอาสามด้านป่ะ
พี่โคนี่ก็เลยพี่โค
เดี๋ยวเดี๋ยวเมฆเอาฝั่งไหน เพราะว่าด้านเมฆมันส่องมาทางบ้านมันสว่างแล้วไง
พี่บุญ
อะไร
แสงไฟโซลาร์เซลล์บ้าน
พี่บุญ
ตรงนั้นน่ะ
อ๋อผม
พี่บุญ
ติดชั่วคราวเฉยแต่นั่น
บอกเหรอ
แต่ว่าเดี๋ยวยังไงผมก็จะ เปิดอยู่นั่นแหละ ก็
เพราะว่าไปจะใส่ฝั่งด้านทิศหนึ่ง
แล้วก็ใส่สองอันเลย
ใส่อย่างนี้บอก
เละเออเป็นก้อน
อืม
หรือใส่ด้านหลังหนึ่ง
เอาไฟตัวเล็กก็ได้โซลาร์เซลล์ตัวเล็กเนี่ยสองอัน
ได้ตรงตรงนู้นบ่ครับ
ครับ
ข้าง
ไอ้
ตรง
สองข้าง
ไล่มันห้าคิ้วนะครับ
นี้ลง ตรงนี้ลงปูน
มันเอาอันด้านด้านหน้าอันหนึ่งเด้
ห้าคิ้วตัด
นะทรายจะไปลงนู่นนะฮะตรง
เอาด้านหน้าเลย
ด้านหน้า
เอาไป
ข้างลาน
เอา
ลงรูทั้งสามเลย
องค์ปู่
สามหน่อย
บอกกาเอาโลดครับสามแล้วก็เอามาดำตรงหน้าห้องน้ำ
ก็ใส่แค่ด้านหน้ากับด้านข้างทางนู้นน่ะ
บอก
มองก้อนหินเนี่ย
เพราะทางนี้
โอ้
มันส่องไปอยู่ดี
ดำดำพุ่น
โอเค
สามครับ
บอบอพูดครับหมองลูกปูคุณเด้อ
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเมฆทางบ้านเมฆก็ต้องใส่อยู่แล้วใช่ไหม
มันมีเออมันมีห้อยเกาไส้อยู่
ครับแล้วก็มาลงหมองหน้าห้องน้ำอีกเนาะครับเนาะ
ครับได้ครับ
สองจุดเนาะ
ครับผม
มื้อเช้าวันนี้ก็
เดี๋ยวจะไปซื้อตรงนี้แหละ
ง่ายๆนะทุกคนนะ
เนี่ย
กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ยูทูบเบอร์นะฮะ
ไอไอร้านไฟเนี่ยตรงเนี้ย
ทำไมไม่สั่งเอา
สั่งที่ไหน
สั่งในไอ้ นั่นน่ะ มันจะถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะ
สั่งที่ไหน
ในพวก Lazada Shopee นะ
ค่าส่งมาแล้ว
หึ
ค่าส่งมันอีกแหละ
ยังไงมันก็ถูกกว่าครึ่งหนึ่งเนาะ
จริงอ่ะ
เออผมไปดูมาสามร้อยได้สองหลอด แล้วผมไปซื้อมาตอนนั้นน่ะหกร้อยห้าสิบ
อืม
พวกมันเหลือปวง
ตัวเดียว แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบเดียวกันไหม
อืม
อืมไว้นี่ นี่ไว้นี่ ว่างมันเอาช่วงควงทางคนเขานะ ก็ดีละบ้านสวนก็เป็น
โอ้ยนมทั้งเป่งเลยนะ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปวงคนเขาอ๋อก็ดีจ้ะ
ขอบพระคุณที่ช่วยรับชมคลิปดูโฆษณานะครับ
เดี๋ยวให้พี่น้องเราเสาอยู่
อย่าลืมสั่งซื้อที พี Skin
เอาไปด้าน
ที พี Coffee ซีบัคทอนพลัสเบต้ากลูแคนนะหมายและสด
เนาะแม่บุญถิน
ที พี โกโก้ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะครับ สวัสดีครับ